นี่คือเรื่องราวของนักโทษ iq สองร้อย ที่ใช้แผนการสุดเทพในการแหกคุก ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมมีโปรโมชั่นมาแนะนำ YouTube Premium เพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือน เมื่อสมัครแล้ว ทุกคนก็สามารถฟังสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่นและยังทำจอเล็กปิดหน้าจอได้ด้วย และยังสามารถฟังเพลงในแอปได้อีก นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นชวนเพื่อนเพื่อรับแต้มดูฟรีแบบคุ้มๆไปเลย ไม่ต้องจ่ายแพงอีกต่อไป สามารถใช้อีเมลของเราเองได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจสามารถเพิ่มเพื่อนหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อสมัครได้เลยครับ แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่สำนัก เอฟ บี ไอ แฟรงก์กับแมทธิวสองคู่หูตำรวจสืบสวนได้แอบลักลอบเข้าไปในห้องเก็บข้อมูลตอนดึก พวกเขามาหาข้อมูลเกี่ยวกับไขกระดูกของนักโทษที่มีอยู่ในเรือนจำ หลังจากหาอยู่นาน ในที่สุด พวกเขาก็เจอนักโทษที่มีไขกระดูกตรงกับที่พวกเขาตามหา นักโทษคนนั้นมีชื่อว่าปีเตอร์แมคเคบ ปีเตอร์เป็นนักโทษคดีฆาตกรรมที่ฉลาดและโหดเหี้ยมที่สุด เขาก่อเหตุฆาตกรรมไปสามครั้งก่อนที่จะโดนจับ แต่ถึงจะโดนจับไปแล้ว ปีเตอร์ก็ยังสามารถแหกคุกออกมาได้ถึงสองครั้ง และฆ่าตำรวจอีกสองคน เหยื่อแต่ละรายของเขามีสภาพที่สยดสยอง หลายคนเชื่อว่าเขาหนีออกจากคุกไปได้ทุกเมื่อ แต่เขาก็ยังไม่อยากออกไปเลยยังอยู่ในนั้น วันต่อมาแฟรงค์ได้ไปพบกับปีเตอร์ที่เรือนจำ ปรากฏว่าลูกชายของเขาป่วยเป็นโรคลูคีเมีย เขาจำเป็นต้องใช้ไขกระดูกในการรักษา และคนเดียวที่มีไขกระดูกตรงกับลูกชายของเขาก็คือปีเตอร์ ทันทีที่แฟรงค์บอกไป ปีเตอร์ก็บอกว่าเขาไม่สน ถ้าอยากได้ไขกระดูกของเขาก็ลองขอร้องอ้อนวอนดู ถึงตอนนั้นเขาอาจจะใจดียอมให้ก็ได้ แฟรงค์บอกว่านี่เป็นโอกาสที่ให้คนเลวๆแบบเขาได้ชดใช้ แต่ปีเตอร์ก็บอกว่าเขาไม่สน สิ่งเดียวที่เขาสนใจก็คือความสนุกเท่านั้น แฟรงค์ต้องกลับไปมือเปล่า เขามาหาแม็กลูกชายของเขาที่โรงพยาบาล อาการของแม็กแย่ลงเรื่อยๆ หมอบอกว่าเขาจะอยู่ได้อีกไม่กี่สัปดาห์ถ้าไม่ได้รับการเปลี่ยนถ่ายไขกระดูก แม็กไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอาการของเขาแย่แค่ไหน แต่พอเห็นท่าทีที่เป็นกังวลของพ่อ เขารู้ทันทีว่าเขากำลังจะตาย แม็กซ์บอกกับพ่อไม่ต้องเสียใจไป เขารู้ว่าพ่อทำดีที่สุดแล้ว ทันใดนั้นเอง แฟรงก์ก็ได้รับโทรศัพท์จากเรือนจำ ปีเตอร์ยอมที่จะบริจาคไขกระดูกแล้ว แต่เขาต้องการที่จะเจอแม็กซ์เพื่อพูดคุยบางอย่างสักก่อน วันต่อมาแฟรงค์ได้พาแม็กไปพบกับปีเตอร์ ปีเตอร์คุยกับแม็กอย่างเป็นมิตร เขาบอกว่าเขาจะยอมบริจาคไขกระดูกให้ นั่นทำให้แม็กกับแฟรงค์ดีใจเป็นอย่างมาก แต่พอแม็กออกไป ปีเตอร์ก็บอกเงื่อนไขและสิ่งที่เขาต้องการกับแฟรงค์ เขาต้องการออกจากห้องขังเดี่ยว ต้องการสิทธิ์ในการสูบบุหรี่ และต้องการใช้ห้องสมุดของเรือนจำ แฟรงค์ไม่มีทางเลือก เขาใช้เส้นสายทั้งหมดที่มีในการทำให้คำขอของปีเตอร์เป็นจริง ปีเตอร์ถูกปล่อยตัวจากห้องขังเดี่ยว เขามีบุหรี่สูบอย่างที่ต้องการ ทุกอย่างดูปกติดี จนกระทั่งตอนที่ผู้คุมเผลอ ปีเตอร์ได้เอาเชือกรองเท้ามาผูกกับข้อมือตัวเอง เขาทำการหักกระดูกของตัวเองเอาไว้เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับบางอย่าง ตัดกลับมาที่แฟรงค์ แม็กกังวลเรื่องการรับไขกระดูกจากปีเตอร์ เขากลัวว่าถ้าตัวเองรับของจากคนไม่ดีมา ตัวเขาก็จะกลายเป็นคนไม่ดีไปด้วย แต่แฟรงค์ก็บอกว่านั่นไม่ใช่เลย การที่เราจะเป็นอะไร มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองทั้งนั้น กลับมาที่เรือนจำ ระหว่างพัก ปีเตอร์เข้าไปหานักโทษขาใหญ่ที่ทำหน้าที่หาของ เขาต้องการยาตัวหนึ่งที่มีฤทธิ์ต้านยาสลบ ตอนแรกนักโทษคนนั้นก็ไล่ปีเตอร์ไป แต่ปีเตอร์ก็ขู่จนนักโทษคนนั้นต้องยอม จากนั้นปีเตอร์ก็ไปที่ห้องสมุด เขาใช้คอมพิวเตอร์หาข้อมูลและแผนผังของโรงพยาบาลที่เขาต้องไป พอผู้คุมมาตรวจ ปีเตอร์ก็แกล้งทำเป็นว่ากำลังเล่นหมากรุกเพื่อตบตาผู้คุม การผ่าตัดใกล้มาถึงเต็มทีแล้ว แฟรงก์กับตำรวจมาตรวจตาความเรียบร้อยที่โรงพยาบาลเป็นรอบสุดท้าย ปีเตอร์จะถูกคุมตัวอย่างแน่นหนา จะมีตำรวจจำนวนมากเฝ้าอยู่ที่ด้านล่างและดาดฟ้า ไม่มีทางเลยที่ปีเตอร์จะหนีไปจากที่นี่ได้หนึ่งวันก่อนการผ่าตัด ปีเตอร์ได้รับยาที่เขาต้องการมาแล้ว เขาใช้ด้ายผูกมัดและยึดกับฟันซี่ในสุดเอาไว้ ในที่สุดวันผ่าตัดก็มาถึง ปีเตอร์ถูกคุมตัวขึ้นรถไปที่โรงพยาบาล ทุกอย่างเป็นไปได้อย่างเรียบร้อย ปีเตอร์ถูกมัดติดกับเตียงและฉีดยาสลบ ตอนนั้นเองแผนการของปีเตอร์ก็เริ่มคืน เขากัดยาที่ซ่อนไว้ในปากทันทีเพื่อต้านฤทธิ์ยาสลบ จากนั้นเขาก็กดนิ้วมือที่หักกระดูกทิ้งเอาไว้ออก ปีเตอร์หลุดจากเตียงมาได้ เขาใช้ไฟเผาทุกคนในห้องและรีบหนีออกไป แฟรงค์รีบเข้ามาช่วยหมอกับพยาบาลที่ถูกไฟเผา เขาเลยวิ่งตามปีเตอร์ไป ปีเตอร์หนีมาทางช่องซักผ้า เขาเอาชุดหมอมาใส่เพื่อพรางตัว ปีเตอร์ถูกแฟรงค์ยิงที่ขาจนได้รับบาดเจ็บ เขาใช้มีดจี้คอเพื่อสั่งให้หมอใช้เลเซอร์ตัดโซ่ล่ามออก จากนั้นเขาก็ผ่ากระสุนและไปที่ห้องเก็บยาเพื่อเอามอร์ฟีน ตอนนั้นเองแฟรงค์ก็ตามมาทันพอดี ปีเตอร์จับหมอประจำตัวของแม็กมาเป็นตัวประกัน แฟรงค์กำลังจะยิงปีเตอร์ แต่หมอกลับบอกว่าถ้าเขาตายไขกระดูกก็จะใช้การไม่ได้ ปีเตอร์คือทางรอดสุดท้ายของแม็ก ตอนนั้นเองตำรวจประจำโรงพยาบาลก็โผล่มา เขากำลังจะยิงปีเตอร์ แต่แฟรงค์ก็เข้ามาขวางเอาไว้ ปีเตอร์ใช้จังหวะนั้นยิงตำรวจและหนีออกมา แฟรงค์ถูกจับทันทีในข้อหาช่วยผู้ร้ายหลบหนี เขากำลังถูกพาตัวไปที่รถตำรวจ แต่ว่าตอนนั้นเองเขาก็ใช้ช่วงชุลมุนหนีออกมา ตัดมาที่แม็ก แมทธิวคู่หูของแฟรงค์กับหมอประจำตัวมาเฝ้าเขาเอาไว้ ทันใดนั้นปีเตอร์ก็บุกมา เขาชกแมทธิวจนสลบไป จากนั้นเขาก็ขู่หมอเพื่อให้บอกที่เก็บถังโพรเพน แฟรงค์รีบขโมยมอเตอร์ไซค์ตำรวจขับขึ้นมาบนตึก เขารีบช่วยแมทธิวเอาไว้ แม็กบอกกับพ่อว่าปีเตอร์พูดถึงเรื่องโพรเพน แฟรงค์จึงรู้ทันทีว่าปีเตอร์กำลังจะทำอะไร ปีเตอร์ได้ถังโพรเพนมาแล้ว เขาจะระเบิดที่นี่เพื่อล่อความสนใจจากพวกตำรวจ นี่จะทำให้เขาหนีออกไปได้โดยที่ไม่ถูกจับ หมอใช้จังหวะที่ปีเตอร์เผลอฟาดเขาจนหนีมาได้ ปีเตอร์กับแฟรงค์ได้เผชิญหน้ากัน ปีเตอร์ใช้ความได้เปรียบ เขาได้จุดระเบิดและหนีออกมา ระเบิดนั้นทำให้ไฟทั้งตึกดับ เขาหนีต่อมาที่ตึกเก่าของโรงพยาบาล ปีเตอร์จับตำรวจมาเป็นตัวประกัน เขาทำการล็อกปิดตายประตูทั้งหมดในทันที แฟรงค์กับหมอแอบเข้ามาในตึก ตอนนั้นเองตำรวจก็เริ่มส่งหน่วยสวัสด์เข้ามา ปีเตอร์กำลังจะยิงถังระเบิดนั้นเพื่อฆ่าหน่วยสวัสด์ทั้งหมด แต่แฟรงค์กลับรู้ทันและยิงถังนั้นก่อนเพื่อช่วยทุกคนเอาไว้ แฟรงค์กำลังจะถูกปีเตอร์ฆ่า แม็กเปิดประตูมาเพื่อจะช่วยพ่อ แต่นั่นก็ทำให้ปีเตอร์เข้ามาหาทุกคนได้ ปีเตอร์จับแม็กไปเป็นตัวประกัน เขาทุบกำแพงในจุดที่เป็นอุโมงค์เก่าเพื่อหนี ก่อนจะไป ปีเตอร์ก็บอกกับแม็กว่าเขาอยากจะช่วยนะ แต่ไว้คราวหน้าละกัน ปีเตอร์หนีออกมาได้ แฟรงค์รีบขับรถตามเขาไปในทันที แฟรงค์ปิดสะพานก่อนที่ปีเตอร์จะหนีไปได้ทัน เขาได้เข้าเผชิญหน้ากับปีเตอร์อีกครั้ง แต่ว่าจู่ๆหอตำรวจก็บินขึ้นมา พวกเขายิงใส่ปีเตอร์ แต่แฟรงค์ก็เข้ามารับกระสุนแทน ปีเตอร์กำลังจะหนี แฟรงค์เลยยิงขาอีกข้างของเขา ปีเตอร์หมดสติและตกน้ำไป แฟรงค์รีบลงไปช่วยปีเตอร์และเอาตัวเขากลับไปที่โรงพยาบาล ปีเตอร์ถูกนำตัวไปเปลี่ยนถ่ายไขกระดูกให้แม็กได้สำเร็จ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ปีเตอร์ถูกนำตัวมารักษาก่อนจะส่งกลับเรือนจำ หลังจากเขาฟื้น ปีเตอร์ก็ถามว่าเด็กคนนั้นปลอดภัยแล้วใช่ไหม ตำรวจตอบว่าใช่ และตอนนั้นเอง ปีเตอร์ก็หยิบปืนขึ้นมาจ่อตำรวจ เขาแอบขโมยปืนตำรวจคนนั้นมาตอนเข้ามาใกล้ ทั้งหมดคือแผนการที่เขาวางเอาไว้ ทุกอย่างปีเตอร์ทำไปก็เพื่อความสนุก และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ